สวัสดีครับทุกคน เรามาต่อกันกับเทปที่หกนะครับ ชื่อว่า The Pool Rooms เสียงผมอาจจะแปลกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ากำลังหายจากหวัดครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีหรือว่ามันฟังแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ มา เรามาต่อกันเลยดีกว่า How do I get to the Balconites ใช่ป่ะ Balconites เหรอ Friends หึเพื่อนเหรอ เพื่อนเราเป็นอย่างนี้เหรอ ตาโตมีหนวด แต่ดีที่ไหน โอ้ ทำไมกระตุกจัง เฮ้ย ทุกคน <coughs> เราไป shower กันดีกว่า อ้าว เอ้า เอ้า เอาเข้าไม่ได้เหรอ โอ้ <laughs> เข้าไม่ได้ โอเค โอเค โธ่เอ้ย เราก็อุตส่าห์รู้จะ shower ต้องการจะอาบ เอา เอา ต้องการจะอาบน้ำ เฮ้ย <coughs> ทุกคนที่นี่มันขาวมากเลยวะ มันดูไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ดูสิ คือมันสว่างอย่างนี้ แล้วทำไมรู้สึก ทำไมรู้สึกว่า entity ต่อไปที่เราจะเจอมัน มันต้องเห็นชัดมากอะ <laughs> คือมันทำมาเพื่อให้เห็นชัดอะ เข้าใจไหมทุกคน มันแบบ มันขาวอะ มันไม่มืด มันไม่ มันไม่หลอนอะ อะไรอะ The Caroline Burn หืม แคลอรี่หรือเปล่า จริงเหรอ แคลอรี่ถึงกับ burn เลยเหรอ ทำไมถึง calorie burn เออขออภัยด้วยนะทุกคน เออ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงผมซืดน้ำมูก ช่วงนี้อากาศก็อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ยเนาะ ทำไมทำกันอย่างนี้ ขอย่องกันเลยละกัน อุ้ย ทำไมมัน อันนี้อะไร อู้ <coughs> อันนี้เอาไว้ซ้อมว่ายน้ำนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตกใจหมดเวร ทำไมมันดูงงๆเป็นเขาวงกต คือเราต้องทำยังไงเนี่ย ที่จากเมื่อกี้ มันเป็นทางออกใช่ไหม แล้วคืออันนี้อะไรอะ ดูแป๊บ อู้ สระว่ายน้ำ สำหรับเด็กหรือเปล่า ใช่ไหม อู้ฐาน นี่อะไร เหรียญ ฮะ พบคนบ้า คืออะไรอะ เอ้า คนบ้า อะยังนี่ แปลว่าคนบ้าใช่ไหม อุ้ย ดำน้ำได้ด้วย เอ้า เอ้า ฮะ เดี๋ยวนะ ผมจมน้ำตายเหรอ เอ้า โอ้ย โรเบิร์ต โรเบิร์ตเอ้ย น้ำมันเป็นพิษหรือว่าเองว่ายน้ำมาเป็น แต่น้ำแค่นั้นยังจมอยู่เลย โธ่ กู เดินกลับไปใหม่เลยเนี่ย แล้วมันแรนดอมด้วยนะ เอ้า เหมือนจะไม่แรนดอมเหรอ อุ้ย ที่ไหนเนี่ย ทำไมดูไม่น่าไว้วางใจจังเลย ดูมันกว้างประหลาดประหลาด อะไรอะ เอ้า อันนี้อ่านไปแล้ว มันแปลว่าอะไรอะ นี่ไง ที่ที่เรามาตอนแรก ไม่ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าทางนี้มันไม่มี โอ๊ะ ฮะ คุณเหม็น เราเหม็นเหรอ อะไรข้างบนอ่ะ เฮ้ย ทุกคน มันนั่นใช่ศพคนใช่ไหม เฮ้ย ตรงนี้เปิดไปได้ เหมือนจะลงน้ำได้นะ I hear it whispering ฉันได้ยินมันกระซิบ ใครกระซิบ หืม ใครกระซิบ แล้วนี่อะไร คืออะไร ใครกระซิบนายจ๊ะ อันนี้คือเราลงไปได้เหรอ เอ้า อ๋อ ต้อง control ว้าว เอ้า เราอยู่ที่ไหน อุ้ย ทำไมมันกว้างจังเลยอ่ะ คือถ้าเป็นเกมโซอันนี้คือเจอบอสนะเนี่ย อ๋อ เรามาจากตรงนู้น นู่นนู่นนู่น นี่ ว่าแต่ คุณไม่เหม็นอีกต่อไป คืออะไรอ่ะ <laughs> ทำไมเราถึงเหม็นแล้วเราไม่เหม็นล่ะ อุ้ยเป็ดคุง สวัสดีจ้ะ หวังว่า ฐานอีกแล้ว หวังว่าเราเดินลงไปคงไม่ตายใช่ไหม หรือว่าตายวะ ไม่ไปดีกว่า โรเบิร์ตว่ายน้ำไม่เป็นอีกด้วย ผมว่ามันแปลกๆนะทำไมมันถึงเงียบจังเลย มันไม่มีมงไม่มีมอนเลยเหรอ Entity อยู่ไหนหมด แล้วผมก็ไม่ค่อยอยากวิ่งซะด้วย <laughs> เพราะรู้สึกว่า มันเริ่มมีอะไรแปลกๆมาแล้วสินะ เอ้า ที่เดิมนี่หว่า อ๋อ โอเค อุ้ย โอ้ย ขนฟูหมดแล้วเนี่ย หยุดทำอย่างนี้ได้ไหม โอ้ยนี่ก็ได้ยินกระซิบนั่นแหละ ตรงนี้หรือเปล่าที่เราลงมาแล้วมันเหม็นอะลงได้ไหมเอ้า อย่าบอกนะจมน้ำตาย <laughs> โอ้ย ชีวิต ชีวิตเนาะชีวิต burn แคลอรี่ของจริง Don't open your eye underwater แน่นอนสิ ถ้ามันเป็นคลอรีน แสบตากันพอดี เปลี่ยนฉากอีกแล้ว เราจะไปทางไหนดีเนี่ย งง โอเค ต้มไข่ เฮ้ย โน้ต โน้ต อ่านโน้ต แต้มพนิษไม่ใช่ ฉันลืมเวลาไปโดยสิ้นเชิง อาจจะเป็นเดือนหรืออาจจะเป็นปี ไม่สำคัญ ฉันบังเอิญไปเจอกับโฟลเดอร์หนึ่งที่พวกเขาเป็นความลับทั้งหมด ซึ่งมีป้ายกำกับว่าไอเทม หกศูนย์แปด พวกเขาบอกเราว่าเอกสารเหล่านี้นั้นถูกจัดประเภทและถูกกำจัด การเข้าถึงอย่างเข้มงวด แต่ช่างเถอะคุณรู้ไหม เราทุกคนเปลี่ยนเพียงเบี้ยในเกมที่ยุ่งเหยิงของพวกเขา ฉันยินดีที่จะอ่านมัน เพราะรายการ หกศูนย์แปด เป็นเหตุผลที่พวกเขาเตือนเราให้หลีกเลี่ยงหนีจากความมืดมิดอันน่าสยดสยอง มันเหมือนกับอะไรบางอย่างจากฝันร้ายประหลาดๆนะเพื่อน สิ่งนี้คานผ่านช่องระบายอากาศและหากดับไฟมันจะฉีกคุณเป็นชิ้นๆ แต่เมื่อไฟกระพริบอีกครั้ง โว้ว มันหายไป หรืออาจจะเปลี่ยนรูปร่าง มันไม่สามารถบอกได้เพื่อน เอ้าฉันนี่หว่าผิด เอกสารนี้คลุมเครือและเป็นความลับ ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันยังไม่ได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่เลวร้ายเหล่านั้นเลย หวังว่ามันจะคงอยู่อย่างนั้นนะ รู้ไหม เย่ อีกแล้วเหรอ โอ้ย เจคอบ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเหมือนทุกคน เขามาเตือนเราอะไรก็ไม่รู้ สวัสดี นักประดาน้ำ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ผมว่าคุณยังรอดนะ โอ้ยไม่รอดแล้วล่ะ โห สภาพแบบบิดเบี้ยวมากอะแล้วเมื่อกี้เราได้หน้ากาก แว่นตา แว่นตาแตก เอามาทำไม เอ้า ทิ้งเฉย เก็บมาก่อน แว่นตาแตก แว่นแตกตา เดี๋ยวนะ ผมกดอัดคลิปปะเนี่ย โอเคทุกคน กดอัดคลิปอยู่ ถ้าไม่ได้กดนี่คือแบบเศร้าใจสุดๆไปเลยนะ <laughs> โอ้ย มา เรามาต่อ เฮ้ย โอ้โห มึง <laughs> มันใครเนี่ย หัวฟูมาเลย โอ้ย กูตกใจหมด เดี๋ยวนะทุกคน <laughs> ผมขอตั้งสติแป๊บ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อกี้มันคืองูใช่ไหม เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงหัวงู ผมฟู ตาโต มายังไง กูโดนเต็มๆเลย แต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่า entity ในด่านเนี่ยคือตัวอะไร แต่ แต่ แต่เรายังไม่รู้ว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ย วิธีปราบมันยังไงกันแน่ อย่างแรกเลยที่ผมจะทำก็ต้องคงต้องหา อ่า เขาเรียกอะไรนะ กระดาษ อ่า กระดาษที่บอกเกี่ยวกับ entity อ่ะทุกคน เอ อาร์ ซี เอ้า คนของ เอ อาร์ ซี เนี่ย โอ้ ผมว่านะ ไอ้ ไอ้ร่างกายคนที่บิดเบี้ยวเมื่อกี้ ผมว่าน่าจะเป็นไอ้งูตัวนั้นแน่เลยว่ะ ใช่ไหม โอ้โห มันใบ้เราตั้งแต่แรก แต่เราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร ซึ่งมันมีหลายตัวแหละที่มันทำได้อย่างนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นงู แต่ไอเนี่ยมันทำเป็นงูไงล่ะ โหย อะไรเนี่ย มีอีกแล้วเหรอ เยอะจัง สถานที่แห่งนี้เขาบอกว่าจะเหมือนกับที่เราเห็นในฝันแต่กลับไม่ใช่ ทุกสิ่งที่นี่ดูว่างเปล่าและถูกทอดทิ้ง ฉันคิดว่าคงจะมีคนอยู่ที่นี่ ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นอดีต เหมือนเป็นสถานที่เวลาลืมเลือน ฉันได้ยินเสียงจากห้องที่อยู่นอกเส้นทางอยู่เสมอ ฟังดูเหมือนเป็นมิตร แต่เมื่อฉันไปดูกลับไม่มีใครอยู่เลย ณ จุดนี้ ย้อนกลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถูก ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าจะกลับไปทางไหน ฉันแค่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม เอาใครเนี่ย โรสเม โรสแมรี่ เอ้า ไม่ใช่เจคอบเหรอ มีคนเหรอเนี่ย เฮ้ยทาน เอาเอาเอียงคอเฉย อู้ คือมีคนเขียนโน้ตนอกจากเจคอบด้วยว่ะ เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วขอดูหน่อยมึงเป็นใครฮะ อีเอ้า ใครเนี่ย หมายเลขหกศูนย์แปดระดับการกวาดล้างเจ็ดประเภทปรากฏที่เป็นอันตรายโอ้ยอันตรายทุกตัวแหละ มีตัวไหนมันอันตรายบ้างถามก่อน <laughs> เป็น entity ไม่ใช้ร่างกายซึ่งปรากฏตัวอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีแสง ภายในตำแหน่งใดๆของโครงสร้างส่วนบนที่ค้นพบในปัจจุบันเมื่อมองดูหกศูนย์แปด ปรากฏเป็นใบหน้าผอมแห้งที่มีแสง เครื่องบินมาทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ขออภัยด้วยนะครับบ้านผมอยู่ใกล้เครื่องบินเอ้ยอยู่ใกล้สนามบิน <laughs> จะได้ยินบ่อยหน่อย ถึงไหนแล้วเนี่ย จึงไม่ได้รับผลกระทบวัตถุแข็งหรือผนังในพื้นที่ใดๆที่ไม่มีแสงอย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบสาเหตุ มันยังคงสามารถตอบโต้กับวัตถุทางกายภาพและสร้างบาดแผลให้กับ Entity หืม อันนี้คือหมายถึงเรา สร้างบาดแผลให้กับเขาเหรอหรือว่าไอ้ตัวนี้สามารถทำลาย Entity ตัวอื่นได้ ปกปิดด้วยนะ จะปรากฏในพื้นที่ที่ไม่มีแสงเอ้า อ่านไปเลยดีกว่า อ่ะ <laughs> อันนี้นี่การดึงและการบรรจุ หากพบเห็น Entity หกศูนย์แปด ให้หลีกเลี่ยงการติดต่อกับ Entity ดังกล่าว ฮะ หากหน่วยงานตรวจพบให้อยู่ในบริเวณที่มีแสงและหลีกเลี่ยงพื้นที่ใดๆที่สลัวหรือไร้แสง เนื่องจาก Entity หกศูนย์แปด เป็นที่รู้กันดีว่า ไล่ล่าเหยื่ออย่างไม่ลดละ จนกว่าจะไม่มีพื้นที่อาศัยและไร้แสงสว่างภายในระยะ โอ้ แสดงว่าในหลายกิโลแน่เลยอืม ให้หลีกเลี่ยงการติดต่อ Entity เหรอ ยังไงอะ ก็คือ ก็คือเราคุยกับ entity ตัวหนึ่งเงี้ยเหรอ <laughs> เราคุยกับ entity ได้ด้วยเหรอ มีให้คุยด้วยเหรอ โอ้แต่ละตัวนี้ไม่เคยให้คุย หุย ที่ไหนนี้ เอ้า ที่เราเจอคนบ้านี่หว่า <laughs> ไม่ใช่ดิ ที่เราจมน้ำตาย โอ้ชีวิต โรเบิร์ต ไหน คนบ้าไม่มีละ มีแต่ถ่าน คือเรายังไม่เจอกับ ไอ้อะไรนะ <coughs> ใบที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับไอ้หน้าผีเลยนะ ไม่ใช่ไอ้หน้าผีดิ ไอ้งู ไอ้งูฟูอ่ะ คือตอนเนี้ย ผมยังไม่รู้ว่ามัน detect อะไรบ้าง มันหูดีไหม ตาดีไหม แต่ดีแหละ โตขนาดนั้น โอ้ย สปาวอะไรอย่างเงี้ยนะ เราต้องทำยังไงถึงจะผ่านจากตรงนั้นไปได้อะ ผมขอดูก่อนนะ อืม คีย์การ์ดชั้นหนึ่ง อือฮึ แล้วก็คนบ้า ดอลลาร์แคนาดา อ๋อ อ๋อ เป็นดอลลาร์แคนาดา <laughs> มัน มันเป็นคอนบ้าจริงเหรอ คนบ้าใช่ไหม เป็นคอนด้าหรือคอนบ้า เดี๋ยวเป็นตาเตก มันเอาไว้ทำอะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ย ที่ใหม่วะ คืออะไรอะ Insert level หนึ่ง คีย์การ์ด เฮ้ย เรามีคีย์การ์ดนี่ เอาไปเลยจ้า เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ อุ้ย อุ้ย บันไดว่ะ โอ้โห เฮ้ย ผมว่ารีบไปก่อนดีกว่า อุ้ย เสียงอะไร โหลดแป๊บ อุ้ย มันมืดขนาดนี้เลย ว้าว อะไรอ่ะ ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ด้านล่างอย่างแย่ ด้านบนอย่างเจม เอ้า หึ ให้ทำอะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาออกมา เอาขึ้นมาจ้ะ มันต้องมีคำใบ้สิ หรือว่าตรงนี้ เอ้า เปิดแล้ว เฮ้ย เปิดแล้ว แต่ว่า เฮ้ย ของใครอ่ะ เอาเหลืออันเดิม ผมว่านะ ตอนเนี้ย ไอ้ ไอ้ทางนั้นเปิดแล้ว แต่ ไอ้ตัวไอ้น้ำอ่ะ เรายังไปไม่ได้ แต่ตรงเนี้ย คือเราต้องเอาอะไรมาใส่ แป๊บนะ เฮ้ย ไอ้เปรต <laughs> มึงเป็นใครอีกแล้ว มีงูไม่พอยังมีอะไรอีกเนี่ย โอ้ยไอ้สะพานโค้ง แล้วผมจะไปยังไงอะ เฮ้ยโอ้โห ทุกคน โอ้ยเอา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  <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยจ้องตาเป็นมัน หลงรักกันละสิ เมื่อดีจ้า ไงชอบไหมอุ้ยอุ้ย กูตกใจหมด ผมว่าเราคงต้องค่อยๆย่องว่ะ โอเคมันมาแล้วผมไปก่อนละไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว โอ้ยแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย อ่ะงั้นเดี๋ยวเอางี้แล้วกันผมว่านะผมคงต้องเงียบไปก่อนมา ต้องย่องไปแบบไม่ส่งเสียงสักอย่างเลย โอเค ตกลงตามนี้ โอเค รอดมาได้สักทีหวังว่าบนนี้คงไม่ตามมานะ โอ้ยพี่ครับ ไปที่ไหนก็ไปเถอะ เดี๋ยวนะ โอ้โห มาแพ็คคู่เลย เดี๋ยวนะคือถ้าผมลงตรงนู้นน่ะผมก็ต้องไปโผล่ตรงนี้สิ มันใช่ทางนั้นหรือเปล่าอ่ะ มันใช่ทางกลับบ้านไหม มันจะได้ยินเสียงไหมเนี่ย แม่งมาแพ็คโอ๊ะไปแล้ว โอ้ ผมว่านะมันลงรูมาได้แน่เลยว่ะไอ้งูอ่ะ ไอ้งูฟูอ่ะ แน่นอน แต่คือถ้าเกิดว่าเจอพวกเนี้ยเราคือห้ามพยายามส่งเสียงเด็ดขาดมันดีเทคเสียงไกลมาก โอเคนะทุกคนผมอาจจะแบบ เงียบหายนะ เงียบหายไปสักแป๊บ ไม่แป๊บละน่าจะนานเลยล่ะ โอ้ ไอ้งูก็มาอีกไอ้เหี้ย ช่วยด้วย เอ้า โอ้เราเร็วกว่าว่ะไปแล้ว ขอบคุณที่เปิดประตูให้นะครับ เฮ้ย ทุกคน อ้าว ใช่ทางนี้หรือเปล่า ใจเย็น เออ โอ้ยโดนลุมกินเหลา เดี๋ยวนะ นี้แสดงว่าเราก็ไปได้แล้วล่ะสิเพราะว่าของเราครบแล้ว ไม่ใช่ว่ะทุกคน ซี่กรงยังปิดอยู่เลยแม่งเอ๋ย โอ้ยเหนื่อยจริงเลยฉันเอ๋ยฉันจัง เอาว่าโคตรกระตุก <laughs> เฮ้ย อุ้ยนั่นคือทางออกของพวกเราอ่ะทุกคน แต่ว่านะเวลาของเราคงต้องหมดเท่านี้แล้วว่ะ ผมขอตัวก่อนนะทุกคนเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ